สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข <coughs> เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ชุดสามตัวบน ชุดเลขท้ายสามตัวบนของ สามตัวบนรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นชุดสามตัวบน <coughs> วันนี้ก็ มีท่าน สมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิก หลายท่านนะครับที่อยู่รังสิต ก็มี อยู่อยุธยาก็มี ก็ได้ โอนเงิน มาเป็นสินน้ำใจ ให้ผม ส่วนคุณพี่ที่อยู่รังสิต จะโอนในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้นะครับ จะโอนมาร่วมกันทำบุญสร้างโบสถ์ ห้าร้อยบาทและ ให้ผมไว้ใช้อีกห้าร้อยบาท ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ <coughs> ท่านอายุหกสิบเก้าแล้ว เลี้ยงหลาน <laughs> ผมก็เลี้ยงหลาน อายุเยอะแล้วต้องเลี้ยงหลาน ใครอยากจะร่วมกันเป็นประธาน ทอดกฐิน ก็ เชิญได้นะครับ เลขที่บัญชีของออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด นะครับ เป็นประธาน และใครที่จองมาอย่าลืมนะครับส่ง ชื่อและที่อยู่เบอร์โทรมาด้วยนะครับผมจะส่งเหรียญ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้ากับเหรียญหลวงพ่อองค์ดำ อย่างละหนึ่งเหรียญไปไป ให้กับท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีชื่อมาไม่มีที่อยู่มา ผมก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะส่งยังไง เหรียญนี้ใครได้ไปก็ต้องถูกหวย ใครได้ไปก็ถูกหวยนะครับ อย่างเช่นสงขลา ก็บอกแล้วว่า อิสลามที่เขาอยู่สงขลาเขาเห็นเหรียญหลวงพ่อองค์ดำเขายังบอกว่า เหรียญนี้ ยิ่งกว่าไอ้ไข่ อีกนะครับ น้องดาวสิบสามงวดรวดถูกมาแล้ว สงขลาเอาไปงวดแรกก็ถูกเลย ส่วนผมมีเยอะหน่อย เพราะว่าตุนไว้เยอะ <laughs> เอาไว้แจกเอาไว้แจกอย่างเดียวผมตุนเอาไว้แจกอย่างเดียว ของปลอมก็มีนะจะเอามา แต่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หลวงพ่อดำกับหลวงพ่อองค์ดำนะ เยอะแยะ แต่ว่า เก็บเอาไว้ศึกษาของปลอม เยอะ แต่ไม่ให้ใครใครซื้อก็ไม่ขาย ขอบคุณครับที่ช่วยค่าเน็ตมา ค่าเน็ตค่าไฟค่ามันสมองอย่างที่บอก มีคอมเมนต์มาจากเจ้าเดิมนะฮะ นี่งวด สามตัวบนยี่สิบชุดงวดวันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่ก็งวดก่อนนู้นนะฮะ ที่ออกแปดหกหนึ่งและ เจ็ดอะไรหนึ่งเจ็ดเนี่ย ท่านดูไว้นะ วิ่งบนแปดกับเก้า วิ่งบนนะฮะหวยแปดหวยออกแปดหกหนึ่ง หวยออกแปดหกหนึ่งนะครับเข้าแปด อันนี้วิ่งบน อ่ะ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง อ่าวันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่นะครับ วิ่งล่าง ผมให้วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับให้วิ่งเจ็ดกับแปดหวยออกหนึ่งเจ็ด วันที่สิบหก เดือนหก หวยออกล่างหนึ่งเจ็ดนะครับข้างบนออก แปดหกหนึ่ง ผมให้วิ่งเจ็ดกับแปด นี่ในไลน์นะครับในไลน์ เนี่ยในไลน์ ครับ <laughs> อันนี้ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ว <laughs> เอาแค่นี้พอ ซื้อไว้วันนี้แล้ว สามตัว เอาแค่สามตัวบนก่อนนะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเดี๋ยวจะต่อจากนี้เลย ก็จะเป็นชุดสิบห้าชุดไอ้ชุดเนี่ยชุด ชุดสองตัวบนและล่างจะออกในช่องรัฐธงชัยมหาลาภนะครับรัฐธงชัยมหาลาภ ช่องนี้ เอาสามตัวบน เอาไปเก็งซื้อรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลก่อนนะครับช้าหมดนะ เดี๋ยวช้าหมดเดี๋ยวผมไป เหมามาหมดเลย ชุดสามตัวบนวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับท่านจำไว้นะครับท่านจำไว้ว่า เออมันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอหวยออกแล้วผมเขียนใหม่นะ <laughs> เขียนใหม่ เออเขียนใหม่ได้เพราะลายมือผมสวย อ่ะ กล้องจะไม่ดีเพราะมันไม่ใช่กล้องนี่มันเป็นโทรศัพท์ แต่ลายมือผมสวยใช้ได้เหมือนกัน <laughs> เรียนเรียนจบป หก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้ยอตัวเองนะ ถ้ามันใช้ได้จริงๆอ่ะโอ้ เขียนสวย ก็มีศูนย์สองสี่ศูนย์สองห้าศูนย์สองหก ศูนย์สี่ห้า ศูนย์ห้าหกสองสี่ห้า สี่ห้าหกสองเก้าห้าสองเก้าหกสองเก้าเจ็ด สองห้าหกสองห้าเจ็ดสองหกเจ็ด เก้าห้าหกเก้าห้าเจ็ด เก้าหกเจ็ด นี่ยังไม่รู้เลยว่าแต้มมันอะไรไม่ได้ดูหรอกเดี๋ยวเอาไว้ชุดเน้นแล้วค่อยตัดกัน แต้ม ดับแต้มสามตัวบนอะไรบ้าง <coughs> ส่วน เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมวะข้างล่างข้างบนไม่เหมือนกันนะบางครั้งก็ไม่เหมือนกันบางตัวมันมันมายังไงคือ ตามสไตล์ของผมนะ <laughs> ตามสไตล์ของผม ก็มีคือทำเราเหลือเหลือหลักร้อยอะไรเหลือหลักสิบอะไรแล้วเราก็เอามาทำเอามาใส่ เปิดพัดลม อันนี้มันเยอะแมลงบ้านผมแมลงเยอะยุงไม่มีฮะแมลงเยอะนอนไม่ได้กายไม่ได้นั่นมุ้งเลย ไม่ได้กางมุ้งนะฮะ ไปอยู่ไหนก็ ไม่ค่อยได้กางมุ้งนะฮะไม่ค่อยได้กางมุ้งเลยจริงๆไม่รู้เป็นอะไรบ้านผมไม่ค่อยกางมุ้งไปอยู่ใต้ก็ไม่กาง อยู่สมุทรปราการบ้านเกิด ก็ไม่กางเปิดพัดลมจุดยางยุงเอาพอกางแล้วมันยุ่ง ไม่ค่อยกาง เช่าอยู่ที่นครปฐมก็ไม่กลาง <laughs> มุ้งมีแต่ไม่กางมุ้งไม่ชอบกางมุ้ง สิบสองชุด ก็มีดังนี้นะฮะสองสี่ห้า หก สี่ห้า เมื่อกี้สี่ห้าหกนะครับข้างบนเนี่ยแต่ว่าข้างล่างเป็นหกสี่ห้า สองห้าเก้า สองหกเก้า เก้าสองเก้าสองเจ็ดข้างบนเป็นสองเก้าเจ็ดนะครับข้างล่างเป็นสองเก้าสองเจ็ด หกห้าหกห้าสอง เจ็ดสองห้า เจ็ดสี่ห้า เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่ห้า เก้าห้าเจ็ด เจ็ดสี่สองนะครับเจ็ดสี่สอง เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆหวยออกผมจะเน้นให้นะครับจะเน้นให้ ก็คนเดิมนะฮะ <laughs> ลง เอ็ม เค ลง N O N G แปลว่าลงหรือลองไม่รู้นะ แต่ผมอ่านเป็นลงนะลง เอ็ม เค ก็คอมเมนต์มาอีกว่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ คนเดิมคนเดิมคนเดิมเขาบอกขยันก็ทำไปเอ้า <laughs> เพิ่งรู้เลย ผมทำมาหลายปีแล้ว ทำจนคนเขาเอาไปเลียนแบบอยู่นี้แต่ก่อนไม่มีหรอก เอาเอาเลขดับมาทำหวยมีผมคนเดียวนี่แหละ เอาเลขดับมาทำหวยได้นอกนั้นเขามีแต่เลขเด่นเอาเด่นนู่นเด่นนี่ออกวันละห้าหกคลิป เออเดือนไม่รู้กี่คลิปแล้วก็เอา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 เด่นมาจับ พอหวยออกก็ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ทั้งปี <laughs> เพราะเลขเด่นมันไม่มา <laughs> เลขเด่นไม่มาก็ตาย เออ มีผมคนเดียวเขาบอกศาสตร์ศาสตร์ตัวเลขมหัศจรรย์ แต่ก่อนเมื่อสองปีที่แล้วเขาคอมเมนต์มาเขาเขาส่งมาทางไลน์ เขาไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นนี่เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง เขาบอกไม่มีไม่ไม่เคยเห็นนะมีใครมา เอาเลขเด่นมาเอาเลขดับมาทำหวยนะมีผมคนเดียว และตอนนี้ก็เยอะแล้วเยอะแล้วมีหลายท่านแล้ว ก็ไม่ได้ห่วง แล้วก็ไม่ได้ติเตียนท่านนะฮะ อะไรที่ทำแล้ว ประชาชนหรือว่าคนรากหญ้า คนงบน้อย พอจะได้ถูกหวย เอาเงินไปจุนเจือ ลูกหลานคนในครอบครัวให้มีอยู่มีกินท่านทำเถอะครับ ท่านทำเถอะ ชีวิตผมลงหวยมาไม่เคยอ้อนนะ กดรัวๆผมไม่เคยบอกเลยกดแค่รัวๆกดถูกใจรัวๆผมไม่มี ผมไม่เคยบอกมีแต่บอกว่าเออถ้าอยากจะให้คนอื่นเขาถูกเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลก็แชร์ไป แชร์ แชร์ไปบ้าง ก็ยังสอนพวก น้องๆเลยว่า แชร์แล้วใครจะเห็นล่ะเราก็แชร์ไปให้ญาติเราดิเออเขาถูกเขาเงินไปทำบุญคนแชร์ก็ได้บุญเหมือนผมอะ ผมเอา สร้างโบสถ์วัดหนองขุ่นไปลงใน YouTube คนเขาส่งมาเงินไปทำบุญที่วัด ผมก็ได้บุญแล้วผมผมก็ได้บุญแล้ว อีกสองวันผมจะลงอีกคลิปอีกนะฮะผมจะไปถ่ายตอนนี้ใครที่ ทำบุญ ส่งเงินมาสร้างศาลาไม่ใช่ศาลานะฮะ กุฏิ ของ พระอาจารย์ดำน่ะ ขึ้นสองหลังแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ลงสี ขึ้นโครงไว้แล้วเดี๋ยวถ้าทาสีเมื่อไหร่ผมจะไปถ่ายมาให้ดู เงินที่ท่านทำบุญมากับผม และผมไปทอดพระป่าเมื่อเดือนเมษาตอนนี้ สร้างกุฏิ ไม่ใหญ่นะฮะหลังเล็กๆเพราะ พระอาจารย์ดำเป็นพระสมถะไม่ชอบของใหญ่ๆสร้างกุฏิก็สร้างหลังเล็กๆพออยู่ได้ เป็นแฝด แฝดนะฮะสองสองหลังคู่แต่ว่าหลังไม่ใหญ่หลังติดเดียว เงินที่ท่านทำบุญมาผมไปทำนะทำจริงๆไม่ได้ทำเล่นๆและ ผมทำมากกว่าที่ท่านส่งมาให้ผม อีกมากมายนัก คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ อย่าลืมนะครับ สองตัวล่างชุด สิบห้าชุดทั้งสองตัวล่างสองตัวบนผมจะลง ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับที่ช่องรัฐมหาราชดูช่องนี้เสร็จไปดูช่องนู้นได้เลยนะครับ สวัสดีครับ